สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะ อะไรหรือที่ว่าไม้มงคลคุณตาวิถีไทยดูสิ นี่กำลังออกดอกสองดอก แล้วก็กำลังจะมี ใบสมาชิกใหม่ด้วยป้าทิโท โบ ราณเพิ่นว่า ต้นไม้ใบหญ้าที่กำลังจะมีสมาชิกใหม่ มีดอกใหม่นี่ถือว่ากำลังจะมีโชคมีลาภ มีวาสนา มีบารมีโบราณเพิ่นว่านะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ดอก โชค9ชั้นนี่เป็นสีเล่ๆแบบนี้เป็นสีอ่ำๆแบบนี้ มันก็งามมีมนตรามีมนต์ขลังไปอีกแบบนึงได้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> โหดอกโชค9ชั้น กำลังจะมีสมาชิกใหม่ด้วยเบิ่งนู้นนี่ป้างามงามงามมีโชคมีวาสนากำลังสิมีดวงเพิ่นว่าโบราณว่า ผู้จัดการโรงแรมคุณตาวิถีไทย ต้นโชค9ชั้นนี่อยู่กับคุณตามาเหิงและเพิ่นว่า ตั้งแต่ยังน้อยๆนะตั้งแต่2-3ใบนี่ตั้งแต่2-3ใบนี่ ใบนี่2-3ใบยัง จนมีใบใหญ่ๆขึ้นมาเจิงเกิ้งขึ้นมานะ คักคักคัก ผมนี่เอาไปปลูกไว้ใน ป้ายทางเข้าโรงแรม และ เอาไปเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้า ที่มาพักที่โรงแรมนี่ กระเช้าของชำร่วยอันนี้มันเหมาะอย่างยิ่งที่จะมอบให้กับลูกค้าที่มีพระคุณเพิ่นว่า ได้การได้การ <laughs> นายห้างทองก็เช่นเดียวกัน เอามาปลูกไว้ในกระถางมังกร แล้วก็มอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้า ลูกค้าทุกคนที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทองและขายทองนี่ถือว่าเป็นลูกค้า VIP นะ ก็สิมีกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นโชค9ชั้นอันนี้ให้คนละ1กระเช้า สวยงามมากนะ ทีนี้ คุณครู ยกเอาต้น กระเช้า ตกโมเมนต์กระเช้าแหละคุณครูนี่ยกเอาต้นไม้มงคลนี่โชค9ชั้นนี่เข้ามานักเรียน วันนี้ ครูจะพาพวกเธอวาดและระบายสี ต้นโชค 9 ชั้นนะนักเรียนหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาเพิ่นว่าคุณครูนี่ชั่วโมงศิลปะศึกษาเนาะหรือว่าชั่วโมงพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน เพิ่นก็สิเอาต้นไม้นั้นต้นไม้นี้มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีนะมื้อนี้ ก็เช่นเดียวกัน ก็เลยเอาต้นโชค 9 ชั้นอันนี้ มาให้ นักเรียนได้วาดได้ระบายสี ปฏิโททิโท <laughs> นักเรียน บ้านใครมีบ้างต้นโชค 9 ชั้นเพิ่นว่า นี่บอก นักเรียนหลายคนเงียบ มีวิถีไทยยกมือขึ้น ครูครับ ว่ายังไงวิถีไทย บ้านเธอมีหรือต้นโชค 9 ชั้น คุณครูถาม อ๋อไม่มีหรอกครับครูครับ แต่ว่าถ้าในอนาคต ผมจะเอาต้นโชค 9 ชั้นนี้ มาขยายพันธุ์ มาเพาะพันธุ์ขายจะได้ไหมครับคุณครูครับ คุณครูก็เลยตอบว่าดีมากวิถีไทย ยุคนี้สมัยนี้เป็นยุคของต้นไม้นะ หลายคน หลายยูทูบเบอร์ เอาต้นไม้มา รีวิวขาย ไลฟ์สดขายหรือบางคนขายทาง Facebook บางคนขายทางเพจ ทางเว็บไซต์ทาง YouTube นะ ถ้าวันไหนเธอเปิดร้านขายต้นไม้ บอกครูด้วยครูจะไปอุดหนุนเธอขอบคุณมากครับครูครับ บัดนี้ มาในระดับมหาลัยระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัย การศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยเกี่ยวกับต้นโชค 9 ชั้น เพื่อที่จะได้เอามารวบรวมเป็นเล่มเป็นหนังสือ เป็นตำรับตำรา ให้ใครที่สนใจอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นโชค 9 ชั้นอันนี้ ก็แค่เข้าไปดูในห้องสมุดก็มีบัดนี้เพื่อนบอกว่ายุคนี้เป็นยุคโควิด -19 นะเอาแบบซี ให้พวกเธอเนี่ย ไปสร้างเพจสร้างเว็บไซต์นะสร้างโปรแกรมขึ้นมาไว้ว่าจะเป็น YouTube Facebook เพจ หรือTikTok อะไรต่างๆนะเพื่อที่จะได้เอาข้อมูลต้นโชค 9 ชั้นอันนี้ลงไป แล้วก็ ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นโชค 9 ชั้นนี่ก็แค่คลิกข้อมูลเข้าไปในโทรศัพท์มือถือ ในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กที่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะดูได้เลย ไม่ต้องไปเสี่ยงโควิด -19 ในห้องสมุดอาจารย์ป้าทิโทขอบคุณอาจารย์ และก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆ ที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของต้นโชค 9 ชั้น ให้กับนิสิตนักศึกษาหรือบุคคลที่สนใจอยากได้ข้อมูล ไปศึกษาหาข้อมูลเนาะ อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคล คุณตาวิถีไทย ต้นโชค 9 ชั้น ผมบ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับ วัตถุมงคลเข้าพิธี 7 วัน 7 คืน ตามศาสตร์ที่ได้ร่ำเรียนมากับครูบาอาจารย์ แค่เอามาปลูกไว้ในบ้านในเรือนในชาน ก็จะเป็นสิริมงคลนักแลเพิ่นว่ามีโชคมีวาสนา มีโชคมีวาสนาถึง 9 ชั้น ไป แต่คุณตาวิถีไทยต้องบอกว่า นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็รับชมเพื่อความบันเทิงเด้อ ป้าทิโทขักขนาดอาจารย์ บัดนี้ในห้างทองกับผู้จัดการ เพิ่นผัดเป็นเสี่ยวเหยกันเนาะ ไปกินข้าวร้านอาหารตามสั่งของคุณยายอยู่ข้างๆโรงแรมข้างห้างทอง ห้างทองนี่ สิอยู่ขวามือ โรงแรมอยู่ซ้ายมือ ตรงกลางก็เป็นร้านอาหารตามสั่งของคุณยายเป็นเพิงเล็กๆ คุณยายก็สะสมต้นไม้เยอะแยะมากมายนะ บัดนี้ มากินข้าวเช้ายายกับข้าวคือเก่าเด้อมื้อนี้ จ้า กับข้าวเหมือนเดิมของ นายห้างทองก็คือกะเพรารวมไข่ดาวแซ่บๆกินยามใดก็บ่เบื่อ <laughs> กับข้าวเหมือนเดิมของผู้จัดการข้าวผัดไข่ดาว กินยามใดก็แซ่บคือเก่ายังบ่เบื่อคือเก่านะ กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะยายแล้วก็ยกเอาต้นโชค9ชั้นอันนี้เข้ามา พวกเธอดูสิ ต้นโชค9ชั้น ที่ยายเอามาให้พวกเธอดูนี่กับของคุณตาวิถีไทย มันเป็นต้นเดียวกันพันธุ์เดียวกันหรือเปล่ากำลังออกดอกชูชวัยอยู่นี่ ยายคักขนาดเพิ่นว่าสุดยอดของต้นโชค9ชั้น กำลังจะมีใบใหม่กำลังแทงช่อดอกออกมาแบบนี้ โชควาสนานักแลเพิ่นว่า คัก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 คนละ20ต้นพอไหม ยายละบอกโอ้ เกินพอยายเกินพอขอบคุณมากนะขอบคุณมาก มียายท่านหนึ่งโทรเข้ามาสั่งจองทอง สั่งจองต้นไม้สิมาซื้อทอง นายห้างทอง พรุ่งนี้ยายจะไปซื้อทองนะ ยายเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวต้นโชค9ชั้นแล้วมันสวยมากยายอยากได้พรุ่งนี้ยายจะไปซื้อทองที่ห้างทองในห้าง ขอบคุณมากนะจ๊ะที่จัดเตรียมต้นโชค9ชั้นไว้ให้ ครับคุณยายครับมาสั่น <laughs> จักมีบ่มีนะโทรมาจองไว้แหละ <laughs> ได้กับคุณยายนี่แหละสิไปให้คุณยายเพิ่นนั้นนะ <laughs> คุณตาท่านหนึ่งโทรมาผู้จัดการว่า ตาก็จะไปพักโรงแรมของผู้จัดการพรุ่งนี้แต่ว่าตาก็ดู วิดีโอ YouTube ของคุณตาวิถีไทยแล้ว ต้นโชค9ชั้นมันสวยมาก อยากได้ผู้จัดการจัดเตรียมไว้ให้หน่อยนะครับ ครับครับคุณตาครับอาจารย์ป้าทิโทอันนี้ก็ FC ของผู้จัดการคือกันนะ <laughs> มาพักเทื่อใดก็โทรสั่งมาจองต้นไม้มงคลที่เป็นกระเช้าของชำร่วยมื้อนี้ เป็นต้นโชค9ชั้นที่ ทำกระเช้าของชำร่วยสุดยอดสุดยอดของต้นไม้มงคลเลยล่ะ <laughs> เป็นอันดับต้นๆของต้นไม้มงคลใครได้ไปปลูกก็ถือว่ามีโชคมีวาสนา โบราณเพิ่นว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แต่แข่งโชคแข่งวาสนาแข่งบ่ได้มันต้องเติมเสริมแต่งเอาเองเนาะท่านผู้ชม <laughs> เข้าวัดเข้าวาทำบุญ แล้วก็ปฏิบัติศาสนกิจตามความเชื่อของตัวเองตามหลักศาสนาของตัวเองและก็มีต้นไม้ มงคลนี่มาปลูกเสริมดวงเสริมวาสนาของเฮา <laughs> สิได้หรือบ่ได้ก็อีกเรื่องนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของโบราณเฮาเอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอด ปลอดภัยจากโควิด -19 และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ให้พบเจอแต่สิ่งดีงามในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ โชค9ชั้นครับ ท่านผู้ชม